MOU สองห้าสี่สามเนี่ยฝ่ายข้าราชการเนี่ยเก็บงำเอกสารลับไว้จำนวนมาก ดังนั้นวันนี้ที่แม่ทัพกุ้งไปยึด
อืม
สิบเอ็ด จุดรวมถึงภูมะเขือเนี่ยถ้ายึดตาม MOU สี่สาม นะเราเสียดินแดนเลยครับแผนที่ หนึ่งต่อสองแสน ที่บอกทำร่วมกันสยามฝรั่งเศสมันเหมือนการพิมพ์แบงก์ปลอมและกระทรวงต่างประเทศบางคนเนี่ยก็มาพูดว่าเฮ้ยเราปฏิเสธการมีอยู่ของมันไม่ได้ใช่มันมีแบงก์ปลอมอยู่แล้วคุณจะใช้เหรอผมถามก่อนมันคืออะไรครับตกลงนี่เขาอยู่ข้างไทยหรืออยู่ข้างเขมร
ผลิตภัณฑ์หลากหลายมากมายที่สุภาพโอสถ กว่า เจ็ดสิบ ปีและจะดูแลตลอดไป สุภาพโอสถ
อืม
อธิบายอย่างนี้แล้วกันครับว่า MOU สองห้าสี่สาม เนี่ยฝ่ายรัฐฝ่ายข้าราชการเนี่ยเก็บงำเอกสารลับไว้จำนวนมาก
อืม
เอกสารลับเนี่ยระบุข้อความที่เป็นอันตรายต่อประเทศไทยอย่างที่สุดนะครับเพราะว่าผมได้เห็นแล้วแต่ผมนำมาเปิดเผยไม่ได้เพราะเขาตีตารับไว้เนี่ยเปิดเผยก็ผิดกฎหมายทันทีจริงๆมันควรเปิดเผยนะครับเพราะเขาไประบุว่าพื้นฐานทางกฎหมายของ MOU เนี่ยของการเจรจาไทยเขมรเนี่ยพื้นฐานทางกฎหมายคืออะไรรู้ไหมอาจารย์แผนที่แสดงเส้นพรมแดนนะไทยกัมพูชาเนี่ยนะแผนที่หนึ่งต่อสองแสนของคณะกรรมการปักปันสยามฝรั่งเศสเพราะแผนที่ตัวนี้ทหารไม่ได้ยึดตามเขมรยึดฝ่ายเดียวแต่ไปอยู่ในเอกสารประกอบ
อืม
MOU หมดเลยดังนั้นวันนี้ที่แม่ทัพกุ้งไปยึด
อืม
สิบเอ็ด จุดรวมถึงภูมะเขือเนี่ยถ้ายึดตาม MOU สี่สาม นะเราเสียดินแดนเลยครับ
อืม
การยึดของเราเนี่ยผิดทันทีเพราะมันอยู่ในเส้นเขตแดนกัมพูชาตามแผนที่หนึ่งต่อสองแสนและที่สำคัญที่สุดที่เขียนไปกันเนี่ยเอกสารลับทั้งหลายเนี่ยเขียนว่าแผนที่นี้เป็นผลงานคณะกรรมการปักปันสยามฝรั่งเศสซึ่งเป็นความเท็จอันนี้ฟังดีๆนะเป็นความเท็จเพราะอะไรแผนที่หนึ่งต่อสองแสนระวางดงรักพื้นที่ที่แม่ทัพกุ้งอยู่เนี่ยเป็นแผนที่ที่ฝรั่งเศสทำฝ่ายเดียว
ครับ ครับ
ระบุอยู่ในคดีศาลโลกชัดเจนกระทรวงต่างประเทศต่อสู้ว่าเป็นแผนที่ฝรั่งเศสทำฝ่ายเดียวกระทรวงต่างประเทศสมัย สองพันห้าร้อยห้า นะครับ
ครับ
แต่กระทรวงต่างประเทศสมัยใหม่กลับไปยอมรับว่าแผนที่นี้มีอยู่เราปฏิเสธความมีอยู่ของแผนที่นี้ไม่ได้แผนที่หนึ่งต่อสองแสนที่บอกทำร่วมกันสยามฝรั่งเศสมันเหมือนการพิมพ์แบงก์ปลอมและกระทรวงต่างประเทศบางคนเนี่ยก็มาพูดว่าเฮ้ยเราปฏิเสธการมีอยู่ของมันไม่ได้ใช่มันมีแบงก์ปลอมอยู่แล้วคุณจะใช้เหรอผมถามก่อนมันมีอยู่จริงฝรั่งเศสทำฝ่ายเดียวแล้วคุณไปอ้างว่าสยามทำร่วมกับฝรั่งเศสซึ่งมันผิดอ่ะมันก็เหมือนการมีแบงก์ปลอมแต่วันนี้บอกว่าให้ยอมรับแบงก์ปลอมไปเถอะมันคืออะไรครับตกลงนี่เขาอยู่ข้างไทยหรืออยู่ข้างเขมรนะครับแล้วแผนที่นี้ถ้าไปยอมรับนะ
อืม อืม อืม
ตายแน่นอนเพราะว่าพื้นที่ สิบเอ็ด จุดที่ยึดมานี้เท่ากับต้องคืนเขาทั้งหมด
อืม
ถ้ากระทรวงต่างประเทศหรือรัฐบาลต้องการให้มีประชาพิจารณ์กระทรวงต่างประเทศต้องแสดงเอกสารลับทั้งหมดครับผมบอกเลยและคนไทยจะเห็นเลยว่าเกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทยและที่สำคัญที่สุดนะไม่ต้องกลัวฮุนเซนจะรู้นะเพราะฮุนเซนเขารู้อยู่แล้วเขาถึงจะไปศาลโลกเพราะเอกสารเหล่านี้มันมัดประเทศไทยให้ต้องถอยไปตามหนึ่งต่อสองแสนดังนั้นเนี่ยไม่ต้องกลัวฮุนเซนจะรู้เพราะเขารู้อยู่แล้วเขาถึงฟ้องไงถ้าฟ้องแล้วเอกสารขึ้นศาลโลกเมื่อไหร่เราแพ้เลยสมัย
อืม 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 อืม
สองพันห้าร้อยห้า เราสู้ไว้ว่าเราไม่ได้ทำร่วมกันแต่สมัยเนี้ยดันไปสู้ว่าเราทำร่วมกันมันคืออะไรครับทำไมไปสมยอมกับกัมพูชาผมไม่เข้าใจแต่ทีนี้อยากคุยอีกประเด็นหนึ่งว่าเขาบอกว่าเขาจะมีการใช้เทคโนโลยีไลด้าดาวเทียมมาทำให้แผนที่ชัดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแผนที่ชัดขึ้นเป็นเรื่องที่ดีภูเขาแม่น้ำชัดขึ้นเป็นเรื่องที่ดีแต่เขมรบันทึกประชุมว่าอะไรรู้ไหมครับเป็นเอกสารที่ประชาชนไม่เคยเห็นการชัดขึ้นของแผนที่เป็นเรื่องทางเทคนิคแต่เส้นพรมแดนจะยึดเอาตามแผนที่หนึ่งต่อสองแสนเท่านั้นเพราะฉะนั้นมีคนนะหลายคนที่เชียร์
อืม อืม เออ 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 ว่าไง?
เอ็ม โอ ยู ว่าเฮ้ยนี่ไงแผนที่ชัดขึ้นไงทำไมคุณกรณ์ไม่เอาแผนที่ชัดขึ้นเขาเขียนแล้วครับเป็นเรื่องทางเทคนิคครับเส้นพรมแดนไม่เปลี่ยนแปลงดังนั้นภูมะเขือที่แม่ทัพกุ้งไปยึดสุดท้ายถ้ายึดเอาตาม เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม นะต้องคืนเขานะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะหลายคนที่มาหลอกเราบอกว่าเออเนี่ยไลด้าชัดขึ้นแล้วไม่ต้องห่วงนะไม่เข้าสภาเพราะเส้นเขตแดนไม่เปลี่ยนแปลงไม่เปลี่ยนแปลงตามสยามฝรั่งเศสแผนที่หนึ่งต่อสองแสนซึ่งมันล้ำสันปันน้ำไปตั้งเยอะสรุปว่าหลอกเราให้เราดีใจสุดท้ายที่ไหนได้อะมันกลายไปยึดตามแผนที่หนึ่งต่อสองแสนว่าเส้นพรมแดนไม่เปลี่ยนนะแผนที่จะเป็นหนึ่งต่อสองหมื่นห้าอะไรก็ตามเนี่ยชัดขึ้นยังไงก็ตามภูเขาแม่น้ำเนี่ยแต่เส้นพรมแดนเนี่ยเราจะสูญเสียไปทั้งสิบเอ็ดจุดที่แม่ทัพไปยึดมา
ลบกันดีกว่า มันก็สัญสัญสัญญามันก็บอกอยู่แล้ว สัญ ทีหลังมัน
อ่านี่อาจารย์พูดเหมือนผมเลยผมพูดในที่ประชุมนะเราพูดในสนธิสัญญาว่าสันปันน้ำไงคุณจะมาทำอะไรใหม่ตรงนี้ไม่จำเป็นแล้วเพราะว่าฝรั่งเศสเนี่ยเขาเดินสำรวจเขาเห็นขอบหน้าผาเขาบอกเอาตามขอบหน้าผานี้เลยแล้วคุณจะทำสันปันน้ำมาใหม่เพื่ออะไรครับผมก็บอกว่าไอ้การผิดพลาดเนี่ยมันเกิดขึ้นมาในอดีต
หลอกลวง หลอกลวง ครับ
แต่คนดีมีหน้าที่แก้ไขครับ
ครับ
คนดีไม่ได้มีหน้าที่ปกป้องสิ่งที่ผิด
ครับ
คนดีไม่มีหน้าที่ทำให้ประเทศไทยไปสู่ความเสี่ยงเพราะฉะนั้นเองเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้ก็คือการมีข้อมูลที่ไม่เท่ากัน
ครับ อืม
และการอธิบายความที่เหมือนกับไม่ได้จริงใจกับคนไทยเช่นบอกว่า
อืม
ไม่ต้องห่วงหรอกที่ไม่เข้าสภาเพราะเส้นพรมแดนไม่เปลี่ยนแปลงก็ไม่เปลี่ยนแปลงเพราะมันจะไปยึดตามแผนที่หนึ่งต่อสองแสนไงว่าเส้นพรมแดนเอาตามนั้นมันคืออะไรอ่ะแล้วอดีตแม่ทัพเนี่ยที่เพิ่งออกไปเนี่ยท่านก็อุตส่าห์บอกว่าอย่าไปคุยกับเขมรเลยมันคุยไม่รู้เรื่องจริงๆแล้วเนี่ยเขาละเมิดสนธิสัญญาเวียนนาก็คือเขายิงจรวดเข้ามาเนี่ยเขาเรียกว่าละเมิดอย่างร้ายแรงเรายกเลิกเอ็ม
ครับ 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 ครับ
โอ ยู ได้ทั้งหมดเลยก็ดันไปเจรจาพอเจรจาปุ๊บเนี่ยก็เหมือนเราดีกันแล้วอาจารย์
ครับ
เราจะไปยกเลิกก็ไม่ได้อย่างเงี้ยเสียสิทธิ์หมดเลยครับสิ่งที่ทำนี่ผมบอกตรงๆว่า
อ๋ออย่างงั้น
ไม่ประทับใจรัฐบาลนี้ในเรื่องของการต่างประเทศเลย ขนาดในกรรมาธิการขอข้อมูลแล้วข้อมูลอีกยังบอกไม่รู้เอกสารอะไรเอ้าเรามีอยู่ในมือแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเออเขาไม่เต็มที่กับเรื่องเอกสารก็ทำให้คนไทยทะเลาะกันอยู่งี้ผมบอกเลยว่าถ้าเอกสารลับทั้งหมดออกมาแบเนี่ยรับรองคนไทยก็จะพูดเหมือนผมนี่แหละว่าต้องยกเลิก
อ๋อ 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 เออ ๆ เออๆ
เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม สองห้าสี่สี่เนี่ยแหละครับต้องต้องถามว่ามันมีอิทธิพลทางการเมืองของพรรคการเมืองที่สนิทกับเขมรหรือไม่
อ๋อ เจเจนแล้วก็ อืม อืม อืม
ถ้ามีอิทธิพลของพรรคการเมืองที่สนิทกับเขมรมาครอบงำก็อาจจะเป็นอย่างที่ผมเจอแต่ถ้าเกิดนายกมีคำสั่งชัดเจนลงไปว่าเฮ้ยไม่เอาต้องเปิดให้หมดทุกอย่างนะผมคิดว่ามันก็จะมีความกระจ่างเลยว่าทำไมวันนี้มันต้องยกเลิกอ่ะเอกสารมันชัดเจนขนาดนี้แต่พอดีเอกสารมันตีลับมาเนี่ยผมไม่สามารถเอามาแสดงที่ไหนได้แต่พอเราจะไปเจรจาเซ็นสัญญาสันติภาพอะไรเนี่ยเสียเหลี่ยมมากครับเสียเหลี่ยมกัมพูชาอย่างที่สุดเลยทุกอย่างทุกหมากที่เดินเนี่ยนะมันเหมือนกับเราเดินไปสู่ความเสียเหลี่ยมและเสียเปรียบคือชั้นเชิงเมื่อเทียบกับฮุนเซนที่เป็นเหมือนจิ้งจอกเฒ่าเนี่ยนะ
ถูกครับ อืม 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 ครับ ครับ อืมอืม
ห่างชั้นกันมากจริงๆเพราะฉะนั้นวันนี้การคุยกับกัมพูชาเนี่ยเราจะไปใสซื่อมันไม่ใช่ครับเราต้องคิด
อืม อืม
สองสาม ชั้นว่าเฮ้ยทำไมเราเดินเข้ากรอบกัมพูชาได้ประโยชน์ตลอดเวลาอันเนี้ยเราก็คิดว่ามันมันไม่ได้ทีมด้านการต่างประเทศเนี่ยต้องเป็นทีมที่เรียกว่าต้องเคี่ยวอ่ะเหมือนทรัมป์อ่ะทรัมป์เขาเลือกคนนี่โอ้โหสายเหี่ยวมาเลยนะนึกออกไหมอาจารย์แต่ของเราเนี่ยทำไมถึงดูเหมือนเป็นอะไรที่หย่อนกับกัมพูชาค่อนข้างมากใช่คือเราอย่าเป็นแกะน้อยนะครับเพราะเราต้องไปเจอจิ้งจอกเจ้าเล่ห์อย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องอันตรายมากๆและอันตรายต่อประเทศด้วยครับอันนี้ก็เป็นความห่วงใยของผมนะครับต้องกราบขออภัยนายกรัฐมนตรีและกราบขออภัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศจริงๆเพราะว่ามันเป็นเรื่องใหญ่และเรื่องสำคัญแล้วก็วันนี้เราจะเชื่อแค่การฝ่ายเดียวไม่ได้ครับเอาเอกสารมาดูกันดีกว่ามาพิสูจน์กันอย่างที่ผมว่าว่ามันเป็นเรื่องที่น่าห่วงใยจริงๆไหมถ้าเห็นเอกสารทั้งหมดผมว่าประชาชนเห็นก็รับรองตกใจแน่นอนครับว่ามันมีเอกสารแบบนี้ขึ้นมาได้อย่างไรสุดท้ายเรื่องประชามติของ
อืม อืม แกะน้อย ครับ
เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม สองห้าสี่สี่เนี่ยผมคิดว่าไม่ควรมีเพราะประชาชนมีเอกสารไม่ครบตัดสินใจไม่ได้รัฐบาลนะครับมีเอกสารครบต้องกล้าหาญแล้วตัดสินใจเลยนะครับและต้องเร็วด้วยนะครับช้าไม่ได้เลยจริงๆแล้วเนี่ย
ครับ
เอ็ม โอ ยู ทำใหม่ได้เสมอแต่สองตัวเนี่ยมันมีปัญหาจริงๆนะครับและไม่ควรปล่อยไว้เพราะเป็นเรื่องอันตรายนะครับซึ่งวันนี้ก็หวังแต่รัฐบาลกลับมาทบทวนเอกสารนะครับว่าเอกสารมันมีข้อบกพร่องและเสียเปรียบจริงใช่หรือไม่นะครับ
ครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง ดีบีซัวเถาเพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจและรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร